ເອົາລົງໄປເລີຍ ຄ້າງໃຫ້ໝໍ້ພົດກ່ອນເດີລະ.
ໄປ.
ເຮີ້ຍ ໄປເບິດເລີຍນາຍນີ້.
ໂອ້ຍ ຍັງຢູ່ນີ້. ດຽວເຮົາກໍຊິເອົາລົງມາໜຶ້ງ ໜຶ່ງທັງກະຊາມເລີຍ. ຝາອັດ ລໍອີກ 30 ນາທີ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແນນນີ້ຊາແນວ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເຮັດເຂົ້າປາດມັນຕົ້ນ ມັນຕົ້ນກະຊາມໜຶ່ງ. ກ່ອນອື່ນເຮົາກະຊິຊອຍ ຊອຍ ຊອຍ ຊອຍກ່ອນ. ຊອຍຫຼືຜານ? ຜານ.
ແລ້ວແຕ່.
ຫໍ່ ເອີ ຫໍ່.
ເວົ້າກັບ
ເອີ ຫໍ່
ຫໍ່. ໂອ້ຍ ເວົ້າຜິດ ເວົ້າຜິດ ຫໍ່.
ເຄື່ອງບິນໄດ້ຫໍ່.
ໂອ້ຍ ຕູ້ໄວ້ໄດ້.
ເອົາ ຄົນຊຽນເຮັດແລ້ວໄດ້ບັດນີ້.
ຊຽນ.
ຜັກເອົາບໍ່ໄດ້ບໍ່? ຊອຍ ຊອຍ. ເປັນຕາກິນນະເດ.
ເອົາໄປທອດຫັ້ນນະ ແບບໃສ່ເຄື່ອງແລ້ວແບບເອົາໄປແປະໃສ່ອັນ
ອາໄສຂັນຕິລ້ວນໆ.
ຄືຫຍັງ?
ຄວາມອົດທົນອົດກຳນີ້.
ຄືຫຍັງ?
ສອນທຳມະໄປນຳ.
ວ້າ ມືແດງເວີຍ. ບໍ່ ຊ່ຳນີ້ໄປແລ້ວມັນໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ກໍຊ່ຳເກົ່າ.
ບັດມັນຫຼາຍຈັ່ງມາເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ນາງເຜົາເຈົ້າຂູດມັນຢູ່ດອກ ເຕີມຄືບໍ່ໄປເອົາມາແຕ່ພຸ້ນ ຈັ່ງເຫັນ ເອົາໜ້າມັນນະ ເອົາໜ້າມັນມາຫາຄືຜູ້ເພັດ.
ອັນນີ້ຄືຜູ້ລໍຊິມໄດ໋ນີ້ຮະ.
ນາງເຜົາເຈົ້າຂູດມັນ.
ວ່າຈັ່ງໃດ?
ເອີ ຊ່ອຍລູກໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວນີ້.
ຫືມ.
ໝົດຕອນຍາວບໍ່ໄດ້?
ເຮັດແລ້ວ.
ໝຸນ ແລ້ວມັນກໍເປີດແລ້ວເນາະ. ຄືບໍ່ເວົ້າແນ່ ນາງ ເຈົ້າຂູດມັນ.
ທ່ານ ມາເບິ່ງນ້ອງນາຫວານນີ້.
ວ່າຊິໄດ້ກິນບໍ່ ກ້າມຂຶ້ນ.
ນີ້ມັນທີ່ເຮົາຂູດແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາໃສ່ນ້ຳຕານລົງໄປເລີຍ.
ກະປະລິມານເອົາເດີ ແລ້ວແຕ່ວ່າໃຜມັກໜ້ອຍມັກຫຼາຍ.
ນ້ຳບາດນີ້ ຫຼາຍແທ້ ແລ້ວກະ
ບີບ ຄັ້ນ
ຄັ້ນໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ ເອີ ນວດໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ. ຖົງຢາງກໍໄດ້ ນວດໃຫ້ນ້ຳຕານເປື່ອຍກ່ອນ.
ເປັນການເຮັດຂະໜົມທີ່ດຸເດືອດແຮງ.
ที่แล้วแท้
ทางนี้บ่เอาไปจักเทื่ออยู่ด้วยแต่ทางนั้น
เอา
ต้องให้ซอง
เอาอย่างค่ะ
น้ำน้อยโพดบ่
ไม่เอาไม่แม่
ว่าพอดีแล้วนี่
เป็นย่าง
เก็บเอาถุงไม้นะนี่
ทางนี้ก็ให้มันเข้ากันนะครับคุณยาย
นวดไปประมาณจักนาทีนี่
เอาจนกว่ามันสิกะเอามั่วๆชั่วๆแหละ
กะเอา
จนกว่ามันสิเข้ากันพุ่นละเนาะ
ก็น้ำตาลสิเปื่อย
สูตร สูตรหยังก็บ่รู้
เฮ็ดแบบบ่มีสูตรเลยนะ
เอาน้ำอีกนั่น
น้ำอีกวะ
มาเติมน้ำอีก
พอพอพอ
มันต้องเหลวๆได้
นวดนวด
เอา
ไปได้
นวด
แล้วๆใส่แล้วๆนั่นแล้วอ๋อให้
มันว่าสิเอาแข็งๆได้
นวด
มันแล้วๆเด้อ
เร็วๆ
อุ้ยค้างหม้อกันลืม
ค้างหม้อทารู้เด้อ
นี่เห็ดตัวช่วย เพิ่มความหอม
ใส่ทางใดล่ะ
ใส่ในน้ำต้ม
ใส่น้ำอีกบ่นี่ รู้สึกว่าต้องเร็วๆ
น้ำก็เติมไปเรื่อยๆเด้อเหอะจนมันแล้วพุ่นแหละ คิดสูตรแบบกะเอานะ บ่ได้สั่งมา
มั่วแฮง
เอาดีสินี่ บ่บอกกัน
เอาสิได้แล้ว
พอละประตู
ตบเบิ้งบัดนี้ตบเบิ้ง แต่มันเพียงกันนึ่งข้าวกับซ้ำด้วยเนาะ บ่ต้องใส่แบบ
นี่เฮากะ
เอาของที่มีอยู่ในครัว
อะไรวะ
เห็ดตุ่งไฟพวก
งับมาที
ต่อไปอัดเอาไปใส่อันตอนเอาไปใส่ไข่หม้อไข่หม้ออัดเห็นคน
ไปนึ่งไปนึ่ง
พอพันใดโพด
เอาลงไปเลยค้างให้หม้อพดก็ได้ล่ะ
ไป
เฮ้ยไปเบิดเลยนายนี่
โอ้ยยังอยู่นี่ เดี๋ยวเราก็สิเอาลงมาหนึ่งทางกระซามเลย ขาอัด รออีก30 นาที
ประมาณ
ประมาณ30 นาทีจะมาเบิ่งน้ำกันอีก จาก30 นาทีผ่านไปเนาะหน้าตา
ราดกะทิน้ำเด้อ
ข้าวหนมหรือว่าข้าวปาดเฮาก็สิประมาณนี้ ราดน้ำกะทิ
บ่ลาดไปแล้วแต่
หอม
บ่อยากราดก็ได้ใครบ่มักก็ได้
สูตรเองที่เราบ่ต้องลาดซื่อ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝาก
คือบ่ให้ตัดจ้ะ
กดติดตามได้เด้อบ๊ายบาย